ครับลงเรืออีกแล้วพี่น้องนะครับหอดไม้แล้วครับ นี่ครับวันนี้มาสองคนกับอาจารย์ครับเอาเรือหน่อยลงครับ ในสางบัวบางนะครับ ในสางบัวบางครับเบื้องไม้ครับนะครับ นะครับไม้สวยๆ ครับอยู่ในบ่อไส้ครับ ครับ นี่ครับไม้ที่ลงนะครับ เดี๋ยวเราชมผลงานครับ ติดตามไปเรื่อยครับ มือแรกหมดแล้วครับสรุปผลงานให้ฟัง สวัสดีครับส่งผลงานแม่น้ำมูลครับ นะครับ ก็พอได้ดึงเยอะนะครับ หากินกลางเว้นดีนะครับ แต่ว่ากลางคืน บ่ค่อยเอาครับห่างนะครับ นี่ครับ ผลงานตกกลางวันนะครับ ตกยามเว้นครับ แจ๋วครับ